กูถามมึงแค่คำเดียวมึงสิกลับบ้านหรือบ่กลับ
กูก็บอกมึงคำเดียวคือกูบอกกลับกูมันซัวแล้วให้กูซัวให้มันสุดๆไปเลย กูบอกกลับขึ้นไปอยู่กับมึงไม่หยังดีขึ้น
อีบ้า กูสิบอกให้เด้อคันมึงอยากมีความสุข มึงก็ต้องเอาลูกของมึงนี่ไปน้ำนี่ทั้งสองคนนี่เอาไปน้ำนี่เอาลูกนี่ไปน้ำเนี่ย เอาไปน้ำลูกมึงนี่นะเอาไปเลี้ยงมึงอย่ามาโยนภาระคนรับผิดชอบทั้งหมดให้กู
บักบุญจันทร์ ลูกมึงคือกันมึงกสิมาที่ให้กูคนเดียวบ่ได้มึงต้องเลี้ยงเอาลูกมึงมึงเป็นคนเฮ็ดมันออกมามึงต้องรับผิดชอบเลี้ยงมัน
กูบ่เลี้ยงคือกันกูบ่เลี้ยงคือกัน กูบ่เลี้ยงคือกันเข้าใจบ่ฮะ
กูก็บ่เลี้ยงคือกันกูก็บ่เลี้ยงคือกัน
มึงอย่า มึงมึงอย่าเฮ็ดแบบนี้มึงอย่าเฮ็ดแบบนี้ ลูกกูเลี้ยงมาพ่อใหญ่กูบ่เคยตบเคยตี มันว่ากูตีกูก็ตีตะลูกโป่ง มันว่ากูตีกูตีตะลูกโป่ง มึงอย่าใส่ตีนอันสกปรกของมึงมาเหยียบลูกเข้าใจบ่ฮะ ตั้งแต่กี้กูเคยบอกมึงหรอว่าฮะกี่ว่า กูเคยบอกใส่หูมึงแล้วว่าไล่ไล่บ่ทันได้เพียงพ่อเนี่ยจะฟ้าเอาลูกจะฟ้าเอาลูก มึงก็บอกว่าอยากได้ลูกแล้วมันเป็นพยานความหักนี่แต่พยานความหักของมึงเนี่ยมึงแหกตาบ้างดูเนี่ยพยานความหัก แหกตาบ้างดู
บักบุญจันทร์ มึงอย่ามาโทษถ้ากูอยากได้ลูกคนเดียวเลย แล้วมึงล่ะ
กูเป็นหยังฮะกูเป็นหยัง
บัดยามมึงขึ้นมากูบอกมึงว่าอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมึงเคยฟังความกูบ้าฮะ
โอ้กูรับบ่ได้ กูรับบ่ได้คำนี้มึงอย่าหาปีขักหลายเรื่องไพ่เรื่องมุงมึงเสียมาบอกให้คนฟังเห็ดหยังเหรอ
กูสิอัปปีคักกว่านี้กูพ่อใจอยากเฮ็ดกูเป็นนักร้องดังกูกล้าเฮ็ดกล้าทำเฮ็ดหยังก็ได้หมดทุกอย่างกล้าเฮ็ดกล้าทำเว้ย
แม่อย่าเห็นจังสิแม่แม่เดี๋ยวผู้ใดมาเห็นนะ
มาหาเพื่อนยัง
โอ้ โอ้ มึงคือสตัฟคักเทวะ มึงคือสตัฟคักแท้ ย้อนผู้ใดให้แต่กูเสียแอวอยู่นี่ย้อนผู้ใดมึงเบิ่งดูเดีย เออ
โอ้
โอ้ กูกูกระสุกระสุยคักย้อนมึงเป็นมากูตั้งแต่เป็นสภาพแบบนี้
โอ้แค่สองคนนี่มึงเสียแอวตายโลดบ่มีน้ำยา
ตายเลยขันดีขันใจจริงมึงขามันตายไปเลยลูกอ่ะ
ไป บักบุญจันทร์
อย่ามาย้อนให้กูรับผิดชอบ
กูสิบอกใส่หูมึงเด้อ ลูกมึงสองคนน่ะเลี้ยงเอากูบ่เลี้ยงแม่นกูสิรวยล้นฟ้ากูก็บ่เอามันของแข้งของขากูคันกูฟังความพ่อความแม่กูแต่งั้นก็บักจะเด็ดไอ้จะเด็ดตั้งแต่มื้อนั้นชีวิตกูก็บ่ตกต่ำแบบนี้บ่มาละเหและล่อนแบบนี้ไปคาบลูกมึงหนีคันมึงบ่มีปัญญาเลี้ยงมันขี้สู้มันกินบักสันดานหมา
แม่ แม่อย่า